เดี๋ยวให้ชิมหนังก่อน
มันใหญ่ไปไหมพี่
ไม่ใหญ่
ไอ้โบ้มันน่ารักนะ
โอ้โห
อะไร
แตกวะเหล็กหรือเปล่า
น้องนายก็พอแล้วเอาขายทิ้งก็ได้พี่พี่รู้น้องน่าจะโดนมาพอแรงนะ
ดูหนังตอนตอนทอดตอนแทง เย็ดยังไม่เข้าแล้วนี่
โอ้ย มันสักอะไรมาวะตัวเนี้ย
โอ้ยกรอบนะพี่เนื้อมัน
สักอะไรวะตัวนี้
อะไรเงี้ย เคี้ยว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 ก่อน เคี้ยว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 ก่อน เคี้ยวอีกเคี้ยวอีก
เอาเนื้อ
อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บอกแล้วไม่เหนียวเลย
หน้าสั่นนะแม่ ทำไมหน้าสั่นแบบสั่นตอนกัดวะ
หักไม่ผ่าน ดูอ่ะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปหมู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่กูเคยทำแล้วไม่ใช่เหรอไอ้สัสกูไป original ไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ย กูทำไปแล้วไอ้เหี้ยมาทำสู้กูเหรอไอ้สัสไอ้เหี้ยเหี้ยต่อไอ้สัสเดี๋ยวกูทำกับมึงเดี๋ยวกูทำกับมึงนั่งดีกว่า
กรอบนะครับคือรอบนี้ผมจะมาทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับโดยการที่ผมไปดูคลิปหลายๆคนแบบว่าเอาเอาผมไปรีวิวแบบเสียหายหายแบบล้อหลอกผมอะบอกว่าผมทำไม่กรอบโคตรแข็งอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยจะมาทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับและรอบนี้นะครับทุกคนผมจะให้นักชิมจากเชียงใหม่มาชิมนะครับอย่างไอ้โบ้ไอ้เบาอะไรอย่างเงี้ยที่มาจากลำปางเชียงใหม่
ปีนี้หมูกรอบมาแรงเหรอ เออหมูกรอบมาแรงเหรอ <laughs> เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวมาแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวแป๊บนึง
ให้ลองมาชิมเลยอันนี้ก็เป็นหมูที่ผมได้ไปซื้อมาจากตลาดเลยนะเนี่ย
โอ้โห
นี่แช่ไว้ประมาณสี่วันแล้วนะที่จะบอกว่าสี่วันเนี่ยผมไป meeting ของไอ้หมึกหนึ่งวันกลับมาก็แห้งใช่ไหมอีกวันหนึ่งถูกไหมแล้วก่อนจะ meeting ก็ขี้เกียจถ่ายก็คือรวมเป็นสิบสี่วันอะแต่ไม่มีสีเขียวไม่มีซีดเลยนะ โอ้โหไอ้เหี้ยดู
เย็นจัดเลย
สั่งมากิโลไม่รู้อะแต่กูจะทำหมูกรอบให้สำเร็จเลยแหละวันนี้อันนี้ผมก็เอามาเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ผมทำเอง
เอออยากทำบ้างว่ะ อยากทำบ้าง
ส่วนตัวนี้ก็คือหมูของผมก็คือต้มน้ำไว้ไว้รอแล้วนะครับ เห็นไหมหั่นครึ่งนะครับทุกคนรอบนี้อาจจะไม่ใช่แผ่นโอ้โหมี
อ่าอ่า
มีดเดิมไหมเนี่ย
แต่มันคมนะกูบอกก่อนนะมีดอันเนี้ย
อ่ะแล้วพี่พูดในคลิปบอกมีดไม่คม
อาจจะเป็นเพราะหมู
โอเคโอเค
ไม่มาอะไรมีดอะไรมันเป็นเพราะหมูหมูมันหนังมันเหนียวอยู่แล้วเห็นไหม นี่อันนี้ก็จะหั่นครึ่งประมาณนี้ส่วนตัวนี้ก็ต้องหั่นเหมือนกันนะครับ
เออน่ากินว่ะ
ไหวครับไหวครับไหวครับทำเพื่อคนดูไหวครับก็ได้จะประมาณนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาใส่ในน้ำที่มันร้อนนะครับที่ผมต้มเอาไว้ต้มไว้ก่อนเลยไม่ต้องมงต้องหมักอะไรเลยครับใส่ลงไปเลยรอบนี้
มันต้องต้มก่อนใช่ไหม เออเออ หมูสั่งทันก็เหี้ยอะไรสัก
ไม่ใช่แบบเล่นๆที่ผ่านมานะ
ไม่เขาเขาจะได้เอาไปพูดได้ไงว่าพี่ทำหมูกรอบอร่อย
เออเอาแบบเอฟเฟกต์หลังการนะ
ชื่อเสียงเราหาย ตกใจ
นี่หลังจากนั้นเราจะใช้ไฟแรงเลยต้มให้มันแบบเดือดเดือดก่อน อ่ะพอเสร็จแล้วเอาขึ้นมาเลยเสร็จยัง
ยัง
เอาเหรอมันมันไม่ใช่ต้มแล้วขึ้นมาเลยเหรอ
มันไม่เปื่อยเลยพี่หมูยังไม่สุกเลย
มันต้องให้เปื่อยเหรอมันต้องมาจ่ออีกนะ
แล้วพี่ทำเป็นไหมล่ะ
เป็นก็อยากถามคนดูเหมือนกันเพื่อคนดูมันไม่รู้มันเอาไปทำตาม
ไม่เกี่ยว
เอาขึ้นเลย
ก็เลยเหรอ
<laughs>
พูดไปเรื่อยผมจะบอกอย่างหนึ่งนะครับคือรอบเนี้ยผมไม่ได้เอาพวกซ่อมเจาะนะผมจะเอามีดอย่างเงี้ยเจาะ
อ่า
ผ่าเป็นบ้างเป็นบ้างเนาะ
อ่า
มันจะได้แบบเหลืองอร่าม
A few minutes later.
ผมว่าใช้เวลาทิ้งไว้ประมาณห้านาทีพอแล้วแล้วก็ตักขึ้นมานะครับอันนี้ผมต้มไว้ประมาณห้านาทีครับหน้าตาก็จะประมาณนี้รอบนี้ผมทำแบบตั้งใจทำจัดเลยอันนี้ผมจะเอาขึ้นมาสองอันก่อนครับ
อ่า เออกูจะทำบ้างวะ
ผมจะใช้มีดเจาะแทนนะครับผมจะไม่ใช้พวกซ่อมนะเพราะว่าซ่อมปุ๊บมันแทงมันมันจะแบบเหนียวเหนียวมันยากอยู่แล้ว ไม่เข้าอ่ะมันเหนียวจังวะแต่ไม่คุยเหมือนที่คุยกันไว้เลย
<laughs>
มันเข้าเบิ้งไหมเนี่ย พอดูมันไม่เห็นเข้าเฮ้ยเข้าอยู่บูดูดิ
เพื่ออะไรอ่ะ เพื่ออะไรอ่ะ
ผมว่าอร่อยกว่าทุกเจ้าอ่ะรับจ้างทำหมูกรอบนะน่ากินด้วย
เพื่ออะไรอ่ะ
อ่ะเสร็จแล้วโยน รอ เดี๋ยวงงอีกว่ามึงไปจ่อทำเหี้ยอะไรหมูกรอบเหี้ยอะไรจ่ออย่างนี้คือกูจะบอกอย่างนี้ว่าหมูกรอบอ่ะที่เจาะเนี่ยคือน้ำมันมันจะแบบไปกรอบไปฟูเนาะใช่ไหมเวลาทอดอ่ะเดี๋ยวไปหาทำซื้อแดกเอาเองดีกว่าวะเหนื่อยชิบหาย
อืม
อุ้ยชิบหายแล้วไอ้สัสออกไม่ได้ โอ้ อ่ะเสร็จแล้วเนาะประมาณนี้ก็โยน
โดนพี่ลืมอะไรเปล่า
หมักน้ำส้มสายชูไงจะมาตั้งน้ำมันก่อน
อ่าโอ อ่าโอเค
อ่าอ่าอ่า
คือน้ำส้มสายชูผมไม่ผมไม่ลืมอยู่แล้วนะครับผมก็จะหมักทิ้งไว้รอเลยดีกว่า
มันทำยากนะ
พี่ตา
หมักกันอย่างนี้อยู่แล้ว
โอเคโอเคพี่
นี่นะครับผมจะใช้ตัวนี้เป็นวางไว้หมักแทน ออกไปเลยไปวางไว้ก่อนโอเคครับหลังจากที่เราเอากระทะไปล้างเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาเบิร์นไฟให้มันแบบ หายแบบเปียกก่อนนะครับหลังจากนั้นเราค่อยใส่น้ำมันนะครับแล้วก็จะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับใช้ไฟแรงที่สุดในโลกเลย
อ๋อมีแทงมันฟูเหรออ๋อ
คือที่ผมรออย่างเงี้ยคือเวลาใส่น้ำมันลงไปอ่ะมันจะไม่กระเด็นเสียบกิ้งแก้งกิ้งแก้งกิ้งแก้งไง
อ่า
น่าจะแห้งแล้วแหละเนาะอาจจะเหลือนิดเดียวผมจะใส่น้ำมันลงไปนะครับน้ำมันใช้ของเฮียอะไรก็ช่างเลยไม่ได้เข้าโปรโมทกูสักหน่อยทุกวันนี้แม่งทำก็ทำฟรีอยู่แล้วไหนก็ไหนนั่นแหละหมดแม่งเลยเนาะ
อืมเต็มที่ไปพี่บึ้มบั่ม
เออ เสร็จปุ๊บโยน
อุ้ย
รอบนี้มึงกินได้เลยเหล็กดัดฟันก็กินได้ไม่มีเหล็กดัดฟันไม่หลุด
หมอโทรมาด่า
เรื่อง
เหล็กหลุด
เพราะ
กรอบเกิน
แล้วมันก็ร้อนแล้วมั้ง
ยัง
ยังไม่ร้อนอีกเหรอ
ใจเย็นเลยพี่ตา
อ๋อต้องให้มันร้อนมากๆแล้วใส่ปุ๊บเป็นเอฟเฟกต์ลางการ
ใช่
เออว่ะโอเคครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะเอาที่หมักไอเขาเรียกว่าอะไรวะน้ำส้ม
ทาโร่อบกรอบรสบาร์บีคิวทำมาจากปลาทะเลแท้ๆโปรตีนแบบเต็มๆเติมประโยชน์แล้วไปต่อกันได้ทั้งวัน
ส้มสายชูเอามาตากแดดโอเคผมจะไปตากแดดไว้ประมาณห้านาทีถึงสิบนาทีนะครับเพราะว่ารอบนี้ผมดูมาแล้วตากแดดไว้ตรงหน้ารถนะครับ
ให้คุ้มเลยนะซื้อมา
อันนี้จะผมจะตากทิ้งเอาไว้โอเคเสร็จแล้วเรียบร้อยไปทอดเลย เรียบร้อยครับขั้นตอนต่อไปเราจะมาใส่เอฟเฟกต์ลังกา
มันไวจังวะมันทำไมมันตากแดดไวทวะไอสัตว์
เนี่ยดูมันมาเนี่ยไอชิ
เออ
ไอ้นี่ อันนี้ทำอะไรเนี่ยทอดทอดหมู
ใช่เพิ่งไปตากแดด
มาพอดีอ่ะมาพอดีอ่ะ
เดี๋ยวแบบเอฟเฟกต์ลังกานะ
จานระวังนะ
หนึ่งสอง มึงเฮวอะไรเนี่ยมึงจะโดนน้ำร้อนร่วงเนี่ย
ตาขาลายอ่ะถ้าโดนเมื่อกี้
นี่ครับเปิดร้านได้ไม่ต้องห่วงรับรองอร่อยทอดไปแล้วได้ชิมหมูกรอบฝีมือพี่
อร่อยให้หก
สกปรกให้ให้ศูนย์
อ่า ดีนะวันนี้
ไม่แข็งไม่เหนียว
รอบรอบรอบที่ผ่านมาเห็นเขาบอกว่าอะไรนะแข็งแล้วก็ไอ้หลุยคือโยนแล้วกระสังกระสีดังเพ่ง
ทุกคนนะดูนะ แข็งยิบหาย
รอบนี้มึงโยนใหม่เลยไม่มีดัง
อ่
กรอบกรึบเลยอยากให้ดูโอ้โหแป๊บเดียวเหลืองแน่นอนครับทอดไปแม่งกินน้ำส้มสายชูออกปึ๊ดเลยโอเคเดี๋ยวเรามารอดูตอนที่มันแบบเหลืองอ่อยแล้วดีกว่า
A few moments later.
โอเคครับหลังจากที่ผมแบบรอมา สามสิบ สี่สิบนาทีเอาตรงไหมมานี่ดิผมจะบอกตรงนี้เลย
เดี๋ยวบอกยัง
บอกเลยก็ได้
โอเค
เหมือนเดิมเปี๊ยบ ไอ้นี่อันนี้มันไม่ใช่หมูอันนี้หมูไอ้หมูกรอบเนี่ยมันหมูต้มมันเนี่ย
ทอดหมูทอด
เออหมูทอดมึงดูดิ ได้พ่อมึงเหมือนเดิมเปี๊ยบเลยมึงดูหน้าตาดิเหมือนหมูทอดเฉยๆอะ
ไม่อันนี้พี่มาฉายภาพซ้ำให้ให้ดูไหมนะ
โอ้โห
นี่ลีลาลีลังไหม
เออลีลาด้วยนะ
เปลี่ยนเสื้อ
อันนี้
เออมันดำอย่างนั้นน่ะ
บ้าน
อ่ะเต็มที่ไป
เหมือนจะกรอบนะอันเนี้ย
พี่เปาครับ
ว่าไงน้องว่าไง
เออเดี๋ยวผมรอผมขายปูนแป๊บนึง
เออเออได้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 ไปเลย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 
ได้ ผมผมก็ทบจากเมื่อวานด้วย
เออได้ได้
ได้ไม่ได้
ได้โอเคได้รู้มือรู้มือ โอ้มันดำอย่างนั้นน่ะ
โอ้น้ำมันเยอะมาเลยอ่ะ
สวยที่สุดละ
แล้วมึงดูตัวนี้
ตัวใหญ่ด้วยตัวละ
มันอย่างเยอะมาก ไอ้หลุยชอบมันน่าอยากกินนะน่ะ
มันมีปูอยู่พี่ตอนไม่เป็นไรนี่
ตอดพ่อมึงอ่ะพี่ตา มันอยู่ในไหนเนี่ย ดูหน้าตาตัวนี้นี่
ภาพจำชัดเจน
โอ้ยที่เหมือนเดิมเปี้ย
มาแล้วพี่แล้วมันดำกว่านี้
แต่รอบนี้ขาวขึ้นนะ
ใช่
เดี๋ยวให้ดูหน้าตาหมูกรอบก่อน มีสีดำหน่อยนะมันไม่รู้ว่าทำไมเป็นสีเนี้ยผมก็ไม่รู้นะแต่ตอนนี้แม่งกรอบด้วยอ่ะเดี๋ยว
โคตรหูจัด
เหมือนเดิมเปี้ย
เหมือนเดิมเหมือนหมูกรอบ
หมูกรอบ
หมูกรอบหมูเหนียว
ดูแม่พูด
แม่มา
ผมจะลองให้เด็กๆดูฟังเสียงดูก่อน
โอ้โห
เหมือนเดิมเปี้ย
หน้าตานะทุกคนคือถ้าเป็นผมนะถ้าหน้าตาผมว่าอันเนี้ยสวยสุดพี่
ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยชิ้นเนี้ยสวยสุด
ใช่
และอันนี้ไม่
กูทอดบ้างเดียว
อันนี้อันนี้จานแปดสิบอันนี้จานละหกสิบห้า
โอเค
อ่า
แล้วเนี่ย
อันนี้น่าจะจานละห้าสิบ
พี่รู้ไหมเนี่ยพี่อวยเนี่ยเขายิบไม่หุบ
อันนี้อันนี้สามสิบพอ
โอ้โหเฮียมึงมาทอดเราเอง ไม่กินเอาดีกว่าเนาะสองสามร้อยไม่อย่างร้อยดีกว่านี้อีกแต่อันนี้ดีกว่าอันนี้ทอดใหม่
อันนี้ดูน่ากินนะทอดใหม่
อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูแต่ว่าทำมาละลองชิ้นนี้ก่อนแล้วกัน ดูนะครับหนึ่งสอง เหมือนเดิมเปี้ยมึงดูอ่าเมื่อกี้มีดมันอันจะแบบไม่คม
มีไม่คมไม่คมการใช้งานมันนานแล้ว
เหมือนเดิมภาพจำไม่ได้
เออมาแล้วเนี่ย
นี่ให้ดู
มาจัดมาจัด
ชิ้นแบบบึ้มบั้ม
เนื้อสวยจัด
ไม่พี่พี่ตาเชฟเขาก็ทำอย่างนี้นะเวลาเขาหั่น
ใช่ครับ
เขาทุบทุบ
แต่พี่ให้หลุยหลุยชิมแบบเนื้อติดเนื้อแล้วกัน
อ่าครับ
อ่าลองลองอันนี้ก่อนแล้วกันแบบไม่ต้องจิ้มกันดิ บึ้มบั้มด้วย
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
เต็มสิบให้เท่าไหร่
ให้สิบ
โอเค
กรอบนะ
กรอบนะ
อืมกรอบ
เสียง กรอบ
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 กรอบเลยสำเร็จตาหลุยตาหลุยพี่ตาหลุย
หลุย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 มันไม่อวยอยู่แล้วหลุยอ่ะ
บอกคนดูตรงเลย
หน้างาน
พี่ตาเล็กมันหลุดแล้ว
กรอบไหมน้อง
กรอบกรอบ
กรอบไหมกูถามอีกทีนึงพี่ตาถาม
อร่อยอยู่เนาะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องไม่เชื่อมาลองทีละคนเลย อันนี้วายมาก่อนเลยลองชิมดูดิ
ไอ้รีวายเหรอ
กรอบ กรอบไหมกรอบไหม
อร่อยกรอบจริงกรอบจริงพี่
ดีมากน้องดีมากไอ้โบ้ไอ้โบ้เราต้องไปของมึงเลย
ไอ้โบ้มา
โอ้โห โอ้โหรู้มันแข็งหรือกรอบเนี่ย
มือสั่นนะ
ให้ลูกค้าดูนะ
กรอบกรอบกรอบพี่กรอบกรอบ
เวลาทำขายก็ทำหลังครัวนะพี่เด้อไม่เสิร์ฟหน้าหน้างานอย่างเดียว
โอ้โหกรอบจนแบบมันติดอ่ะ เดี๋ยวให้ชิมหนังก่อน
มันใหญ่ไปไหมพี่
ไม่ใหญ่
ไอ้โบ้มันน่ารักนะ
โอ้โห
อะไรแตกวะ
เหล็กหรือเปล่า
ได้กล้องพอแล้วเอาขายทิ้งกันเลยพี่ พี่รู้น้องน่าจะทนมาพอแรงแล้ว
ดูหนังตอนตอนทอดตอนแทง ยี่แทงไม่เข้าแล้วนี่
โอ้ย มันสักอะไรมาวะตัวเนี้ย
ดูกรอบนะพี่เนื้อมัน
สักอะไรวะตัวนี้
อะไรเงี้ย
เคี้ยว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 ก่อน เคี้ยวอีกเคี้ยวอีก
เอาเนื้อ กรอบไหม
กรอบ
เออเห็นไหมผมบอกแล้วผมทำได้แล้ว
โอเคนะ อุมามิฟังเสียง
แต่ชิ้นนี้น่าสนใจนะครับชิ้นนี้
แต่อย่างว่า
ผมว่ามีดพี่ไม่ค่อยคมอ่ะ
เออ
ผมว่าเป็นที่มีดพี่เปลี่ยนมีด
มันน่าจะเป็นมีดแหละยิ่งมีดตัวนี้ยิ่งหั่นไม่เข้าเลย สองแม่งเอามาทำเหี้ยอะไรกูยังไม่รู้เลยมันเจาะไม่เข้าเนี่ยนี่ต้องเอาตัวนี้
อ๋อเมื่อกี้มันเนื้อคนละเกรดพี่เมื่อกี้มันเนื้อราคาเกรดธรรมดาอันนี้มันก็จะดีหน่อย
อันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้แปดสิบ
เดี๋ยวผมลองดู นี่ครับขอให้ครั้งนี้ชิมแล้วแบบอร่อยเหมือนก็ชิมเมื่อกี้ อืม
เฮ้ย
เฮ้ย
กรอบ
กรอบกรอบป่ะปะ อุ้ย
โอ้ย
มีเสียงแบบมาจัดเลยนะ
เอาเต็มสิบเต็มสิบเต็มสิบ
เฮ้ยมึงสงสารฟันดู เหมือนเดิมเปี้ยอ่ะรอบนี้เพื่อนน้องชาย
ร้อนร้อนร้อน
อ่ะ
เป็นไร
อร่อยมันจะบอกอร่อยแต่ไม่กล้าพูดมันนายกล้อง
ไม่อมไหมอะหลุย
ดีนะ เป็นไรหน้าเป็นไรหน้าเป็นไร ดูหน้าดูหน้า
อร่อยใช่ไหม
กัดเนื้อข้าวเนื้อเหนียว
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่แล้วกูว่ามันกินผิดทางแล้วเดี๋ยวกูจะหั่นให้น้องแบบพิเศษแบบชิ้นแบบดีๆเลยอันนี้เมื่อกี้มันมันไม่โดนจุดหรือเปล่า
ไม่โดนจุด
ตัวนี้น่าจะกรอบฟู
ไม่โดนจุดคืออะไรวะ
บอกคนดูตรงๆเลยอร่อยไม่อร่อยอย่าโกหกพี่นะ
อืมกรอบ
กรอบใช่ไหม
เดี๋ยวได้ไหม
เป็นไงน้อง
หน้าสั่นนะหน้าขยับเลยเมื่อกี้ดู
ไอ้เหี้ยทำไมกูทำมาแล้วมันเป็นแบบนี้วะ
ลองลองได้ไหมเอาลองลอง test หน่อย test หน่อยเช็คเสียงหน่อย
รอบนี้มึงโยนใหม่เลยไม่มีดัง เหมือนเดิมเปี้ยไอ้บอกว่าไม่ใช่ละงอเอาไปเลยเลย
มึงทำงี้กับพี่กูเกินไป
อ่ะพี่บอกชิม
อ่ะกูเองไอ้เหี้ยกูกินกูยังนิ่มอยู่เลย
ไอ้หลุยชิมมั่ว
เออ
อ่ะน้อง
กูไม่เชื่อเลยว่าพี่ตาจะทำเหนียวอ่ะ
เอานี่
โอ้ย
เดี๋ยวนายหั่นง่ายๆเนาะ
เราหนังมาให้แดก
มันดูถูกพี่ตาเกินไปละ
ใช่มันดูถูกกูเกิน
โอ้โห
อ่ะนี่
มึงดูถูกพี่กูเกินนะกรอบขนาดเนี้ยมึงยังบอกว่าเหนียวอีกเหรอฮะ
อร่อยใช่ไหมน้องบอกบอกตรงๆเลยอย่าโกหกพี่ เด็กรอรอดูอยู่
อร่อยนะ
มันจะเหนียวตรงไหนวะมานี่นี่
อืม
บอกแล้วไม่เหนียวเลย
หน้าสั่นนะฮะ ทำไมหน้าสั่นแบบสั่นตอนกัดวะ
หักไม่ผ่าน
ดูอ่ะ
ก็เก็บก็เก็บเลยแข็งจริงอ่ะเดี๋ยวให้ผู้หญิงลองให้ผู้หญิง
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตัดตัดโคตรปั่นเลยสัตว์
ฟังหินฟังหิน
ให้สาวๆลองมาดูกินดูลองดูเพราะว่าสาวๆปกติเขาจะไม่อวยอยู่แล้วเขาจะพูดความจริง
อ่า
ไปดูมาสาวๆมาเรียนเชิญตบมือสาวๆเลย
มานี่เลยครับ
นี่ไอ้โบมาก่อนเลยสวยสุดมาหาพี่หน่อยมา พี่ขออนุญาตใช้มือเลยแล้วกันนะ
เมียน้องก็ไม่เว้น
มามาน้องมาขออนุญาตนะ
ไม่อวยนะ
ไม่กรอบอยู่ค่ะ
เออ
ไปไปกับพี่เลยออกไปหลังห้องเลย โอเคน้องโอเค
ไม่เป็นไรครับ
อ่ะขอรีวายไหม
เอาไปรีวายมาไปรีวายมา
ไปรีไว้
ลองดู
ฟันหนูแตก
ฟันหนูแตกพี่ก็ไปแตกกับพี่ข้างในไหมล่ะ
รีวายอยู่นี่
เอาหรอ อะไรหนูลอง คอลึกด้วยเนี่ยดูจากทรง อร่อยไหมครับ
ดูหน้าก็รู้
อร่อยนะ
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมไอ้นี่มั่วโอเคครับ
เออพี่ว่าวอ่ะ
มึงก็แหละมั่วรีไวลองมาชิมเนโบลองมากินด้วยกันดิ
พี่ว่าวมา ลองหั่นเลยหั่นหั่นเยอะ
เอออันนี้อันนี้ก็
เหี้ยว่ะ
ไม่โดนเล่นนั่นนี่
เฮ้ย
นิ่มนะเฮ้ยอันนี้
ไม่อันนี้กรอบกว่านะ
เออเดี๋ยวหั่นให้ทุกคนเลย
โคตรรู้จัก
ว่าอันนี้อันนี้อันนี้สำสำเร็จสุดละ
ชิ้นชิ้นที่เราบอก
เออ
แต่พี่อันนี้อันนี้ดูดีสุดอาริกาโตโกเซมา
กินกินพร้อมกันพร้อมกันพร้อมกันเอาไอ้โบกินก่อนแล้ว
เหรอไม่เป็นไร
อุ้ยเฮ้ยไม่ดีอันนี้ดีสุดละ อืมอันนี้คือหมูกรอบ
อืม
นี่อันนี้ผมว่าจริงนะ
อันนี้ดีสุดเลย
อันนี้กรอบนะ
แล้วก่อนหน้า
หมูแข็ง
<laughs>
แต่ก็ภาพรวมก็คือดูดี
โอเคน้อง
ดูดีพี่ไม่น่าเกลียด
แต่กรอบจริงๆแหละแล้วถามคนดูเอาโอเคทุกคนอันนี้มาจากเชียงใหม่เพื่อมาชิมให้พี่ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามแล้วก็
อ่ะแล้วพี่พูดในคลิปบอกมีดไม่คม
ตัวลาไปก่อนมาเด้อครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
น่าทำบ้างวะ อยากทำบ้างวะ แต่ไม่กล้าซื้อกินไม่มันเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แต่พี่ทำบ้างเดี๋ยวพี่ทำ